นะครับแม่นบ่พันหน่อยป่ะนี่
บ่หน่วยใหญ่หั่นน่ะ
มันขึ้นหน่อยหน่อยฮะเนาะมันทันได้ไง
มันบ่ทันนั่นระยะเวลา
นี่ครับมาเที่ยวแล้วก็มาเอา อันนี้คือคอสิได้อันใส่อันนี้ก็คือรถมาบ่ได้นะ
ต้องยกแปลง มีทุกอย่างเลย มีผักหวาน
แห้งแน่บ่แห้งแน่ปลูกรถครับพี่น้องมันเกิดอยู่แล้วล่ะบักทั่วภูมิ บอกแล้ว มาเบิ่งดูปื๊ดนี่นะ นอดินเอาไปแกงนะครับ มันอ่อนดีพุ่น สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเก็บหน่อไม้ครับพี่น้องเนาะที่นี่ก็จะไปแปรรูปนะครับ สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้ก็มาเอาไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับน้ำสวนใหญ่คนนะครับที่ว่าเป็น FC นะครับแล้วก็มาเที่ยวชมสวนบ้านบ่ไกลกันนะครับ ห่างกันประมาณบ่ถึง10โลหรอกครับผมก็มาเอาไผ่นะครับ ประมาณ50ต้นนะครับเดี๋ยวผม พาชมสวนใหญ่แล้วนะครับ ว่ามีอย่างแน่นะครับมีหอดต้นทุเรียนนะครับเบิ่ง ทุเรียนปลูกยักปีแล้วใหญ่นี่
หัวก็ปลูกว่าง2-3 เดือนน่ะ
แตกดีเนาะมันปลูกปีนี้ผู้ใดอันอยากปลูกต้นไม้ฟ้าวปลูกเลยเพราะมันฝนดีแฮงคืออยากปลูกหยังปลูกเลยเพราะว่ามันบ่แรงนะเฮ็ดจังไดก็ติด
ปลูกห้าต้นละตายสาม
นี่ครับ บัดนี้พามาชมสวนบักเชอรี่นะครับ บักเชอรี่พันธุ์หยังใหญ่ฮู้จักบ่นี่
บ่รู้
มันจักปีแล้วคืองามคักแท้
ได้5-6 ปีแล้ว
ปื้อได้มันได้ขายบ่นี่
ขายอยู่ ไปขายอยู่ลูกไส้เอาไปขายโรงเรียนเลย
พุ่นนะครับ สวนเชอรี่นะครับ อันนี้ต้นนี่ยังนี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ก็ติดบ้านเฮาเนี่ยปลูกลิ้นจี่ก็ติดแล้วนี่
เคยเป็นดอกอยู่บัดนี้มันแรงข้าวโพดมันก็โลนเบิดดอกมัน
โอ้ย ที่ได้เอาลิ้นจี่มาปลูกแล้วนี่ มันเป็นดินนั่นคูสาเด้นี่เห็นบ่
ดินนี่แล้วดิน
ดินที่เขาโจกขึ้นมาเนี่ย
จกขึ้นมาเป็นดิน
นี่บักขามยังนี่
น้ำหวาน
บักขามหวาน บริเวณโดยรอบมีแต่ของอยู่ของกินนะครับอันนี้ก็ลิ้นจี่นะครับซื้อมาจากไหนลิ้นจี่
ซื้อตลาดพู้นแล้ว
ตี
ซื้อม่วน
โอ้โห
เขา ตอนมาปลูก
paitoon ต้องไปซื้อมาแต่แล้วนะครับ ได้ตัวอย่างหลายอย่างอยู่ครับมีว่าบักทันเบิ่งจนได้ตัดแสดงว่าโดนเตือบเรื่อง อันนี้ยังนี่
ตะลิงปิง
ห้วย
มาบ่ท่านเก็บมือว่านหน่อยย้ำยางเดียว
อยู่ไสบักตะลิงปิง
คนเดียวหน่วยมัน
ปาดบัก
มือว่านหน่อยย้ำยางเก็บมือว่านนี่
เนี่ย โอ้นี่ดิ
เก็บให้ลูกชายไป
ปลูกบ้านเฮาก็ติดอ่ะ
ที่โรงเรียน
ตอนไปให้ยัก3ต้นเลยเด้อจิซื้อเอาเด้
อยากได้ต้นตอนมาเดี๋ยวตอนไปให้ค่ะ
ครับ นี่สั่งเลยนะครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวตอนไปให้
แล้วก็บักอีหยังแน่ว่าอยากได้ไหม
ได้ยังซะ
บักอันนั้น บักอันนี้ยังก็ไอ้ อิหยังก็คือใหญ่
เชอรี่
บักเชอรี่บ่แม่นเชอรี่หยังก่อนนั่นนะ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี ลิ้นจีก็พอตอนได้แล้ว
จ้ะ
ตอนกิ่งใต้สุดเด้อ
จ้ะจ้ะ
นั่นล่ะ ตอนถ้าผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้นะครับนี่แต่ลิงปิงก็มีนะครับสั่งเย่แล้วก็ได้หรือว่า ผ่านไอ้คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ นี่ผู้ใดอยากได้พอมีเบิ่งแล้วมีแต่แนวพันธุ์ดีๆนะครับ ลิ้นจีนะครับผมก็สิสั่งไว้ ทุเรียนนี่กะโอ้งามเนาะ เป็นน้ำคนดูแลนะครับพี่น้องเบิ่งแตกดีๆนะครับนี่ บักทันพันธุ์นี่หยังนี่
หมอนทองโอ้บักท่านน่ะบักท่านมันเป็นพุทราใหญ่บ่แม่นพุทรานมเด้หน่วยใหญ่ๆพี่แม่
ห่วยครับ บ่ บักพุทราจีนหรือพุทราใหญ่เลย
มันหน่วยใหญ่เขียวใหญ่แหม
โอ้
แต่หวานหวานเด้
หมูบักกำปั้นเฮาเปีย
แม่น
โอ้ โอ้เขาทานะครับ
อันใหญ่คักๆกัด
อันนี้ก็คือ
4 หน่วย5 หน่วยโลเนาะ
อันนี้ก็วิธีการปลูกทุเรียนนะครับพูนดินขึ้นนะครับ อันนี้บักทันหยักไปทันแล้วว่าได้ขายบ่นี่
ไปขายให้ลูกชายไปขายโรงเรียนอยู่
เด้ โอ้ มีทุกอย่างนะพี่น้องผลไม้รากไม้ บักอันอีหยังก็บักมี
นี่
พันหยังนี่
จำปาดะ
จำปาดะ
จำปาดะเนื้อสีส้ม
อันนั้นเป็นไผ่อย่างนั้น
บ่แม่น
โอ้ไม่เป็นไผ่ว่ะจักไผ่อย่างผู้นี้
ไผ่น้อยไผ่น้อย
<laughs> ไผ่น้อยไผ่น้อยโอ้ย <laughs> คือนี่ครับ ที่เด็ดครับที่เด็ดนี่
นี่สตอหัวกำลังลง
ครับ
นี่แต่
ใจ
นี่
เนี่ย
สตอปลูกสามเทียเราบ่ย่างก็ได้ลองเอามาเบิ่ง
ปาด นำมันไหมล่ะดิ
นั่น
โอ้อันนี้เด้ไผ่หยังนี่
นี่ละอันไผ่บังข้าวหลาม
ไผ่บางข้าวหลามซื้อมานอเท่าไหร่นี่
150
ขยายพันธุ์ไว้เด้อ paitoon มาเอาน้ำแนวเบิดแหละครับ <laughs> มาซื้อมื้อนี้ก็มาซื้อนะครับนี่คือเฮ็ดเกษตรต้องซื้อขายกันนะครับเพื่อสร้างรายได้นะครับอันนี้เป็น สางมนนะครับนี่นอมาซื้อมาเท่าไหร่
150
150เพื่อน
จ้ะ150
ผมซื้อมาจากสวนอันอยู่ฉะเชิงเทราติ
เท่าไหร่จ้ะ
มันซื้อจากแรงเพิ่นมันก็เลยได้อยู่
ต้นเท่าไหร่
นอละ40-50 บาทนี่แหละ
อืม
พันเดียวกันปลูกแล้ว25เงา
จ้ะอันนี้ซื้ออยู่ตลาด
เพิ่นว่าประมาณ6 ถึง 8 เดือน ก็สามารถขยายได้แล้ว
จ้ะ
นั่นแหละ เพิ่นขยายเพิ่นขุดเอาเลยเด้
จ้ะ
ขุดเอามีอยู่2 อันเต็นี่
จ้ะมีปลูกสามต้นแล้วมันตายต้นนึงมันแรง
อันนั้นดิ
ปลูกก็พี่กาย
อีหยังอัน
อัน นี่ละกิมซุ่ง
โอ้กิมซุง
จ้ะปลูกรอ
กิมซุงออกเบิดปีนะครับให้ปลูกรอๆน้ำเอาไผ่กิมซุงนั่น
น้ำ นี่อันนี้ช้ำเองมาปลูกนี่กำลัง
ครับแมน
ช้ำเองกิมซุ่ง
ไผ่กิมซุงน่ะออกตลอดทั้งปีนะครับแต่ว่าให้รอๆน้ำนะครับ
จ้ะ
รอๆน้ำ
ปลูกนั่นต้นนึง
อันนี้ก็สร้างมูล
รอบนางแม่นเบิดละนี่รอบนาง กิมซุ่งเบิดนี่
ครับ สวนเขากับบ่ใหญ่เลยเนาะอันนี้สวนในบ้านแต่เห็นบ่
สวนในบ้านเนี่ยเกือบ2 ไร่
เขียบ2 ไร่เต็มไปด้วยอาหารนะครับ อันนี้เนี่ยในหันเป็นยังไง
ป่า
มีคนนั่นขี่ขโมยบ่
<laughs> บ่
บ่อึด
หา
มีแต่เจ้าของหลายโพด
เจ้าของหลายโพด
เป็นปลาอย่างนั้น
ปลานิ่น
ว่าสน
แดง
ไผ่น้อยๆมันสนใจครับว่า เนาะใหญ่เนาะ
จ้ะ
ไผ่น้อยนะ
ไปหน่อย
ครับไปใส่ต้มไก่เบิ่งเด้ไผ่น้อยนี่ไหม <laughs> กล้วยนะครับกล้วยยังนี่
กล้วย กล้วยอีอองเฮานี่ล่ะกล้วยน้ำว้า
กล้วยธรรมดาเฮาเนี่ยเนาะ
จ้า
ไม่ต้องไปปลูกดอกกล้วยพันธุ์มันปลูกกล้วยบ้านเฮานี่แหละ
พัน ก็อิหยังกับปากช่องนั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่าอัน ว่าเราซื้อหน้าไม้แล้วอันเขาเจ้าอัน
ของผม ปักช่อง 50 ใส่อันที่ผมให้มาเอาไปใส่ล่ะ
เงามันเขาเจ้าเอาตำ
เอาไว้สวนพุ่นดิ
อยู่หน้าอยู่หน้าจ้าอยู่
ปากช่อง50น่ะ
จ้าปลูกไว้หน้านะ
นั่นแหละ อย่าลืมได้บักอันนี่ให้ผม
จ้าดินจี้
ดินจีครับจำปาตะลิงปิง
ตะลิงปิง จ้า
ตะลิงปิงจัก3ผมจะปลูกเส้นคูสะ
จ้าดิน
อันนั้นก็จักลิ้นจีกับตอนไว้โลดจัก4-5งาเอางาเอาตามสุด
จ้าจ้า
นั่นแหละ
ตอนนี้ให้
ครับ กล้วยเด้อพี่น้องเด้อกับ ปลูกไว้นะครับกล้วยนี่ได้ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับ ต้นมันถ้ามันนั่นเฮาตัดเคี้ยมันออกแล้วเฮาก็ โยนให้ปลานะครับเป็นจุดมันจุดไว้เวลามันย่อยสลายปลาก็มากินนะครับ
จ้า
คือบ่ได้ทิ้งนะครับหรือว่าผู้ใดมีเป็ดมีหยังก็สามารถ เอาไปให้มันได้นะครับ ส่วนมากของผมผมติดตัดแล้วผมเอาไปให้ปลาเด่นเอาไปทิ้งไว้ให้มันปลากิน
ตัดไว้ตะหน้าพุ่นละเอา
อันนี้อันเดียวกันทีนี่
จ้าอันเดียวกัน
เอาปลูกพร้อมกันบ่นี่
บ่อันหมู่นั่นมันนั่นเป็นหมู่ตอนอันนี้มัน ปลูกก่อน
จักปีอันนี้เป็นหน่วยไปนี่
อันนี้บ่ท่านเคยเห็นดอก
เอา
มันปลูกก่อนตั้งแต่โดนแล้ว
จักปีแล้วนี่
อันเนี้ยเป็น10 ปีแล้ว
มันคือว่าได้กินหน่วย
บ่เห็นดอกมันจะเทียแต่ว่าต้นน้อยๆน่ะเห็นดอกแล้วจ้า
โอ้ เตี้ย อันนี้ยังนี่
คนละพันเห็นเขามองไง
ป้าดปลูกหันบักข้าวเหมาใหญ่พี่น้องมาเบิ่งผมกับหัวตะเคยเห็นนี่แหละกินได้ป่ะนี่
อัน ได้
เนี่ย
พี่ไส้มาเก็บไปวังอาทิตย์ก่อนน่ะอยู่
เขากินกับแก้วนี่ติคือจังได
จ้ากินกับแก้วเนี่ยนะ
พี่น้องผู้ใดอาจสิบ่เคยเห็นคือผมนะครับเด้อ
แล้วเอาไปถุงบักใหญ่หนึ่งตัวเราเอาไป
บักข้าวเม่านะครับนี่
ขอนแก่นพี่ไส้มาเก็บไปถุงหนึ่ง
บักข้าวเม่าใหญ่นี่พี่น้องมาเบิ่งคือกันเลย ก็บอกข้าวเมาน้อยได้พาเบิ่งบักข้าวเมาน้อย อันนี้เบิ่งของใหญ่ไปก่อนนะครับนี่เรามีทุกอย่างอีหลีเด้ เพียสุกแล้วก็มีนะครับ บักข้าวเมานะครับนี่เดี๋ยวซิมมันก่อน โอ้ ปะ สุดยอดเลยป่ะ ความสมไหม เข้ามานี่เมียเอาบักละมุดตินั่น
จ้าละมุด
บักนั
จ้า
ดผมกำลังสั่งหมูผมมาจากเชียงรายอยู่
หมู
อยากได้วะ
น้อยๆบ่
เป็นสีเขาเอิ้นท้องไหมยังบุ
อัน
พันสีท้องติน้ำผึ้งติ
น้ำ น้ำเพิงอ่ะน้อยๆ
ผมสั่งอันหมูผมเอามาอยู่จาก200-300เงาแหละถ้าอยากได้ จังสั่ง
จ้าจ้า
ผมบอกอันเอามาให้น้ำเนี่ยสนุก เนี่ยอันนี้
ดินนังสีมันมากมากดิน
แมน
ยัง
อันนี้ก็ปลูกกับคนกินดีๆกันเดียวนัดนี่
หวานอยู่ตัวมันเคย
ครับ แมน
เอาไปกินหลายเทื่อแล้วหวานหวานหวานดีอยู่ฉ่ำดี
ตายก็ยากนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เขามีไว้ในสวนก็ดีนะครับ ปลูกเป็นหัวก็ได้นะครับ
จ้า
เพื่อคนหลักน้ำกันขี่ขโมยน้ำ <laughs> อันนี้ก็เป็นบักอิหยังนี่
ละมุด
ละมุดน้อยนะครับเป็นบ่พันน้อยป่ะนี่
บ่หน่วยใหญ่หั่นน่ะ
มันขึ้นน้อยน้อยฮะ
มันบ่ทันนั่น
มันทันได้ไง
ระยะเวลามันหัวก็น้อยๆอยู่
ได้ขายอยู่เลยเนาะ บักซีดาพันธุ์ยังนี่บักซีดานี่
กิมจู
กิมจูเมื่อพันกิมซุงตัว
<laughs>
โอ้มีหอรีสอร์ทน้อยวะ
เนี่ยทอมอันนาฝนอยู่บ่ได้ดอกยุงหลาย
เนี่ย แหม
ไปอยู่ในบ้าน หน้าฝนละ
แอมสมิธเลยเนาะเป็นแต่นอนเย็นดีคักวะ
หน้าฮ้อนก็อยู่พี่ละมันจังบ่มียุง
เอ้า ผมคือมีแต่แนวกินแต่ย่างมานี่นะเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งเอา อันมาพอของดีอีกแล้วนี่ก็ได้ อันนี้เป็นอันอหย่างก็คืออันผักหวานนะครับพุ่นละแตกยอด
ผักหวาน
มีใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้จักปีแล้วบ่นี่
เอาว่านี่
พอ50ไป
44 45
เอารถนี่นะ มูดเอื้อนละเอาไปรถบ่ว่าดอก
เจ้าว่า
อันใดพอแถมก็แถมไป
นี่อันนั้นล่ะ
แม่น อันนี้คือเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ
มันตายหลาย
ครับ มีบ่หลายต้นมันบ่ใหญ่ นะผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยครับอันนี้เป็นอหย่างก็คืออันโอ้ยลืมผมบอกไปหันนะ ไผ่อัน
ตรงหวาน
บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ผมได้ซิมคำเดียวเท่านั้นแหละผมขอซื้อเราเลยสั่งเราเลยนะครับ
นี่ก็เอาไปไว้อีกก้อนอีกก็ได้
สั่งเราอันช้ำไปให้นะครับถ้าผู้ใดเสียเอาก็สั่งได้นะครับนี่ผมมาสั่งอยู่50กอนะครับ50กอเราขายอยู่ที่ตึกถือครับเบ้ากัน กะ ต่ำก็ร้อยอยู่ครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากได้มาเอาเลย เอาอยู่สวนนะครับแต่ว่าถ้าส่งก็สิราคาปะค่าขนส่งน้ำนะครับ นี่ครับมาเที่ยวแล้วก็มาเอา อันนี้คือกอสิได้อันใส่อันนี้ก็คือรถมาบ่ได้นะครับหน้าฝน ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับเป็นไผ่บงหวานนะครับสั่งได้นะครับ สั่งไอ้ใหญ่แล้วนะครับ บ่แพงนะครับ เพราะว่าปกติไผ่พวกนี้ถ้าเป็นเฮาซื้อน้ำร้านค้าหรือว่าจังใดก็ประมาณนอละ150 บาทนะครับ คือไผ่ไอ้สร้างมนที่เราว่าว่าหั่นนะครับนอเรา150แต่ว่าอยู่นี่บ่ถึงหรอกครับถ้าผู้ใดอยากได้ก็ จังมาเอานะครับ
นั่นสิละม่อนสร้างมน
พุ่นน่ะสร้างมนเรามีอยู่2กอ
เอาป้าเอาไปปลูกเดี๋ยวนี้แม่นบ่
ครับ
บ่แม่นอันนั้นของเจ้ามันอัน
ได้จักต้นครบไปนี่
สวน ครบแล้วค่ะแถมเกินอีก2-3 ต้น
นั่นแหละ แถม แถมเลยแถมเลย
แถมเลย
<laughs> แถมหลายๆแห่งดีครับ
กิมช่วงบ่แม่นติ
นะครับผู้ใดอยากได้เด้อครับเด้อติดต่อมาได้ดิเพิ่นก็ซ้ำไว้อยู่นี่ซ้ำเรื่อยๆเวลาอันนี้คือมันตำกินก็ได้กินดิบก็ได้หรือว่าผู้ใดไปลวกไปต้มไปแกงกันแล้วแต่นะครับแซ่บ
เดี๋ยวบ้านเฮาเยอะยุ่น คนอยู่บ้านเพิ่นก็สร้างคือกัน
นั่นแหละ
หุ่นเมืองปลาพุ่นกำลังขึ้นหัวบ่มีหัวอาหารไม่ปลา
เมื่อบักหุ่งเพิ่นไปตอนมา
บักหุ่งตอนเด้อนี่
แม่น
โอ้อันนี้เด้
ตอนมาแล้ว
โอ้ ของแท้นะครับนี่ของแท้ผักหวานนะครับ เพิ่นว่าหยังก็ พอปลูกลูกรวยนะครับพอไปยังเลย
บ่ยังแล้วเพิ่นปลูกไปแล้ว
<laughs> พอปลูกลูกรวยนะครับ คนปลูกไปแล้วผักหวานป้านะครับ อันนั้นเป็นมันอันนี้อย่างเย็นนั่น
อันมันม่วง
มันอย่าง
มันม่วงญี่ปุ่น
โอ้คือบ่ปลูกหลายๆนี่
อันสิไปปลูกอยู่ให้ฝนเบิดก่อนเอามาบงไว้นะเอามาช้ำไว้เอาแนวนะ
กับหาผมมา ขอซื้ออีก ของผมมันบ่มี
เพราะว่าเดี๋ยวให้มันเหียดก่อนยังสิไปไถ
ครับ เหียด
ยกล่องปลูกเหียดน้ำ
โอ้เหียดอธิบายมีคนเพิ่นบ่เข้าใจเด้
ให้มันเหียดน้ำก่อนฝนมันห้ำมันหึ่มช่วงนี้
ให้
ก็เลยว่าเดี๋ยว
เหียดน้ำดิ
ก็เลยบงไว้ก่อนยามนั้นจังค่อยสิเอาเคี้ยมันไปปลูก
ครับ เอาไว้แล้วผมก็อยากได้อยู่อยากไปปลูกใส่ดินทรายไปกินแต่ของเองนั่นแหละ
จ้ะ มีมันแครอทนำแต่มันอยู่หน้า
โอ้มันแครอท
เฮ็ดเป็นร่องหมู่ใจแครอทนะหมู่ใจม่วงใจ
ครับ
สีสม
อันนี้ยังนี่เดี๋ยวขอไปเบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเลี้ยนพอช้ำอหย่างบุนี่ นี่ครับเป็นผักอหย่างเย่นี่
ผักกวางตุ้งต้นหอมกัดบ้านเบิดละทั้งสลัดทั้งหยัง
นะครับเดี๋ยวเบิ่งเด้อผู้ใดมาเกษตรเฮ็ดขนาดย่อมจังซี่ก็ได้นะครับ อุปกรณ์แทบสิบ่ได้ซื้อครับเบิ่งแล้วอยู่นี่ นี่เป็นไม้ไผ่ไม้ธรรมดานะครับ มีทุกชนิดพันธุ์นะครับข้างหลังก็เป็นหญ้าเดี๋ยวพี่พาย่างไปเบิ่งนะครับ ครบแล้วตัวเนาะ เดี๋ยว
หัวอาหารมาให้ปลา
นี่บักข้าวเมานะครับบักข้าวเมา บักข้าวเมาน้อยนะครับว่าหันเบิ่งบักข้าวเมาใหญ่
ข้าวเมา
บักข้าวเมานะครับนี่ คนแก้วมานั่งกินรถนี่ คากูบัวไรนะครับนี่
พี่ย่าว่าบักม่วงสิย่อยตำตาแม่นี่
<laughs> มีแต่แนวกินร่มเรื่อน
เอา
สวนเขาจักปีแล้วเย
พวกวะนี่ฮะ
สวนจักปีแล้ว
โอ้ยอันนี้สวนมาตะปูตะปูแต่ว่าสิเริ่มเฮ็ดจริงจังกับประมาณ15
โอ้สวน
ปีนี่
เก่าสวนตาสมัยผู้เฒ่าพุ่นละติเนาะ
เริ่มที่โจกสาโจกนี่มากัน15 ปี
นะครับ
ปี
ก็ดีเด้อเนาะ เฮ็ดได้ดีอยู่ปลากระบืดนะครับเลี้ยงไว้แต่ให้คนกินน้ำให้คนหลักน้ำนะครับ <laughs> ดีครับ
พวกบักเขียบน้อยไว้
นะผู้ใดอยากได้ก็สั่งเด้อครับพี่น้องเด้อใต้คลิปนั่นล่ะคอมเมนต์เอาเดี๋ยว ผมสิบอกเพิ่นมี Facebook บ่บุนี่มีหยังบ่บุ
ค่ะ
นั่นล่ะจังสั่งเอา ผมก็ได้โทรมาสั่งเอานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันหญ้าอีหยังเย็นคืองามแท้
หญ้าหวาน
ไปเบิ่งก่อน
อิสราเอล
พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งก่อน มันก็มีนะครับมีหลายอย่าง บักกูด บักนาวด้วยเว้ยนี่ ปลูกซ้ำนี่ได้เยอะนี่ โอ้แต่ว่าซ้ำนี่ก็ขยายพันธุ์บ่ได้หน่อยเด้ในหญ้าหวานอิสราเอลนะ
ให้แนวมา
ได้เป็นไรพอแล้วนี่
เพิ่นให้แนวมาก็เลยสิมาคอยขยายเอา
ครับ นี่แหละมันดีจังซี่แหละ ข้างๆก็ปลูกอีหยังมีของกินเบิดแล้วบ่นั่น
นี่
ฮอดไผ่ฮอดหยังหลายอย่างแล้ว <laughs> บักมี่แล้วก็บักขนุนบักขนุนแล้วก็บักมี่โอ้แม่นสองอย่างเลยว่ะ อันนี้ก็ผักหวานดีเยอะนี่
จ้านั่นข้างหลังกับแมน้กำลังปรุงนอขึ้น
โอ ใส่
โค้งต้นมันลงผักหวานนั่น
โอ้นั่นน่ะ
จ้า
ปาดผักหวานนะครับ มีอยู่3-4ต้นนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วนี่
ว้ายมันบ่ทันคนดอกคันสิว่ามีแต่ผู้อยากว่าเนี้ยมันเป็น
แม่นอยู่ แม่นอยู่
ผู้นั้นก็อยากได้ผู้นี้ก็อยากได้
โอ้ ครับ
เพิ่นอยากให้พี่ให้น้องฝากพี่ฝากน้องนำ
นี่เนาะ มันนั่นคืองามคักแต่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเห็นบ่นี่
บ่
เขียวปึ๊ดเลยหน้าฝน
ก็ยังเงิดอยู่มันคืองามแท้ถือดินให้ใดบุ
งามดอกอันมันถืกดิน
เพราะว่าดินบ่ได้ปลูก
ปลูก พูน ให้มันตลอดไปรวด
สิไปปี
ให้มันเป็นแถวเดียวกันเลย
สิเอามา
ครับ
ให้มันพอได้ขยาย
อันนี้ก็ไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุง
แล้วก็พ่อเองก็มาปลูกแหละฝังลงเบิ่งมันสิยังบ่แต่นี่บัดมันยังอีหลี
ครับ พื้นที่2ไร่นะครับแต่ว่าเต็มไปด้วยอาหารเนาะเย็นเนาะมีทุกอย่างบักเฟียง มะเฟียงนะครับก็มีนะครับ
หัวกระแตงกิ่งบักนี่เพราะว่ามันหนา
อันนี้เพิ่งเฮ็ดเป็นบ่นี่ เพิ่งแต่ง
จ้ะแต่งหนาฝนนี่แหละตะกี้บ่กล้าแต่งเพราะมันแรงเกิน
มันเป็นสวนแตะกอนเนาะสวนสมัยแตะกอน
แต่งค่ะบ่กล้าแต่งจ้ะ
ปลูกหญ้านี่ใส่ไปที่นี่เนาะ มีงัวหรอวะ
บ่มี
บ่มีแต่ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าก่อน
ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อครับนี่หญ้าเพิ่นโคตรงามนะครับนี่
อยู่หน้าแห่งงาม
นานี่ อยู่นะ
อิหยัง เอ้ยอิหยังก่อนเนเปียบ่อัน
โอ้หญ้าเนี่ยหมูสูงๆกันนะโอ้นั่นแหละ
อ้อยอ่ะจ้ะ
ก็เดี๋ยวมื้อหลังจะพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งอันนี้แค่สวน ในหมู่บ้านซื่อๆนะครับนี่
ปลูกหญ้าแต่บ่มีงัว
ครับ แต่ว่าสวนนั้นสิใหญ่กว่านี้นะครับสวนนั้นสวยนะครับเขาคุยงามครับเนาะเย็นเนาะ
งาม
นั่นแหละ
งามคักปีนี้
ครับ ครับ มื้อนี้ก็มาเที่ยวนะครับแล้วก็มาเอาพันธุ์ไผ่ได้พี่น้องก็เดี๋ยวเที่ยวไว้ซ้ำนี้กันนะครับผมสวัสดีครับ
แล้วเห็นพญาไปเห็นว่าพญาเคยไปอยู่ ไปโรงเรียนฝนจิตตกไปครับ
อืม
เล่าละตัดเฮ็ด
อืม
ฝนลงรถ